สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่าน วันนี้นะคะเรามาฟังกันนะว่ามีอาชีพไหนที่ชาวราศีตุลทำแล้วรุ่งทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ หลายๆคนคงอาจจะอยู่ในช่วงของการว่างงาน มองหางานประจำมองหางานใหม่อยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆเนาะงานที่ทำอยู่นี้ไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควรนะคะ หรือน้องๆนักศึกษาเนาะที่กำลังวางแผนว่าจะเรียนอะไรดีทางสายไหนดี เรียนแล้วจะรุ่งหรือเปล่านะคะ เรามาลองดูกันว่าชาวราศีตุลเนี่ยตามดวงเหมาะกับอะไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะนิสัยทั่วไปของชาวราศีตุลดูก่อนนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่รักสันตินะคะ รักความสามัคคี เป็นคนใจกว้างนะคะ มีความยุติธรรม มีเหตุผล ยอมรับฟังทุกสิ่งทุกเรื่องราวหลายมุมมอง ชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนที่เรียบง่าย ชอบความไม่มีพิธีการอะไรยุ่งยากมากมายนะคะ ส่วนใหญ่ชอบเก็บตัวเนาะ ชอบฝันทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองนะคะ ไม่พยายามพูดจาอะไรที่จะทำให้คนอื่นไม่พอใจนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากก็จะไม่ค่อยสบายใจนะคะ มักจะเก็บเรื่องราวที่ไม่สบายใจเอาไว้ ไม่ค่อยคุยกับใครนะคะ เนื่องจากว่าคนราศีตุลเนี่ย จุดเด่นเลยก็คือมีความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ถ้าใครพูดด้วยแล้วไม่มีเหตุผลพูดด้วยอารมณ์อย่างเงี้ย ชาวราศีตุลก็จะรู้สึก ไม่ค่อยเข้าใจคนคนนั้นนะคะ อาชีพแรกที่เหมาะกับชาวราศีตุลนะคะ ก็เป็นในกลุ่มอาชีพที่ใช้การเจรจาค่ะ ชาวราศีตุลเนี่ยเหมาะมากๆนะคะ ที่จะเป็นตัวกลางในการตัดสินใจต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นในงานที่เป็นตัวแทนต่างๆ เช่น ตัวแทนการจำหน่ายสินค้านะคะ ตัวแทนการนำเข้า หรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ที่ต้องประสานงานจากคนกลุ่มหนึ่ง ถ่ายทอดมาอีกที่คนกลุ่มหนึ่ง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ออกมาที่ดีนะคะ ชาวราศีตุลจะทำตรงนี้ได้ดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดชี้นำ พูดช่วยเหลือคน พูดให้คนสามารถหาทางออกในชีวิตได้นะคะ หรือการเป็นที่ปรึกษา นักพูดให้แรงบันดาลใจ ไลฟ์โค้ชนะคะ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาหารการกินนะ ก็เหมาะกับชาวราศีตุลเช่นกันค่ะ อีกอาชีพหนึ่งที่จะลืมพูดถึงไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออาชีพในกลุ่มของการให้ความยุติธรรมกับคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษา นักไกล่เกลี่ยนะคะ ทนายความ เพื่อให้แต่ละคนได้รับความยุติธรรมเท่าๆกันเนี่ย ชาวราศีตุลจะทำได้ดี แล้วก็ชอบที่จะทำตรงนี้มากเลยนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยจะมีความรู้สึกหงุดหงิดใจไม่สบายใจ ถ้าเห็นว่าคนนี้กำลังเสียเปรียบอยู่ คนนี้กำลังลำบาก เพราะฉะนั้นอีกอาชีพหนึ่งที่ชาวราศีตุลอาจจะสนใจทำแล้วอาจจะมีความสุขนะคะ ก็คือ ประเภทงานของนักสังคมสงเคราะห์ นักจิตวิทยาหรือผู้ให้การช่วยเหลือต่างๆค่ะ นอกจากนี้คุณที่อยู่ในราศีตุลนะคะ คุณเองอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีเทสนะคะในการเลือกของ มีรสนิยมในการเลือกของให้ดูสวย ดูดี ดูแพง ดูหรูหรานะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบนะคะ ศิลปะต่างๆ เช่น สถาปนิกนะคะ ดีไซเนอร์นะ สไตลิชนะคะ พวกกลุ่มการออกแบบทรงผม ตัดผม ทำเล็บพวกนี้นะคะ ชาวราศีตุลก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยการผสมผสานหลายๆอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสถาปนิกเนี่ยต้องอาศัยทั้งเรื่องของความเหมาะสมด้านที่อยู่อาศัย สถาปัตยกรรมต่างๆ ความสะดวกสบายของที่อยู่อาศัยเข้ามากับศิลปะนะคะ เพื่อให้เกิดความพึงพอใจต่อลูกค้าแบบนี้เป็นต้นค่ะ ถ้าจะให้ทำได้จากที่บ้านด้วยนะคะ ก็อย่าลืมอาชีพนี้เลย ในกลุ่มของการออกแบบโลโก้นะคะ graphic designer ออกแบบหน้าเว็บเพจนะคะ ออกแบบในเรื่องของโซเชียลมีเดียของตัวเองให้สวยงามก็ได้นะคะ ให้สร้างตัวตนของเราออกมาให้คนรู้จักเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเริ่มเป็นจุดขายหรือจุดเริ่มต้นในการต่อยอดสร้างอาชีพต่อไปได้ค่ะว่ายังไงก็ตามนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ยากลำบากของทุกคนเลยนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลที่กำลังมองหางาน วางแผนชีวิตอยู่นะคะ พยายามหาเงินสร้างรายได้เพื่อตนเองและครอบครัว ขอให้สมหวังทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีเงินมากๆ ช่วยเหลือคนอื่นได้อีกมากมายต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ใครชอบช่วยกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ